ค่ะนี่ก็บรรยากาศของร้านนะคะ ตอนนี้เวลาจะ2 ทุ่มแล้วก็ยังมีลูกค้าอยู่นิดนึงนี่คนนี้เอาลูกค้าคนนั้นลูกค้าคนนั้นเอาคอมมาทำเอางานมาทำ อ้ายน้องเชียร์สวัสดีค่ะ
อุ้ยตายกล้องมาสวัสดีค่ะ
อุ้ยกล้องมาแล้วค่ะ
นะคะเนี่ยค่ะ
ทำอะไรวันนี้
มาจนร้านปิดค่ะมาอาศัยที่นี่สะดวกสบายค่ะ
เออ ค่ะทำอะไรวันนี้น้องเชียร์
วันนี้มาทำสีค่ะ เห็นเลยว่านี่สีแบบเริ่ม
โคนขึ้นนะ
ใช่โคนงอกแล้วค่ะ ก็แบบว่าเดี๋ยวมาเติมนิดนึง เดี๋ยวละครจะออก
แต่พี่แจ็คว่าแนวสีมอคค่าใช่ไหมที่แนะนำเมื่อกี้
ใช่ค่ะ เป็นคนชอบกาแฟอยู่แล้ว มาร้านนี้มีมอคค่าเลยเอาเลยนะคะ
เอ อ เดี๋ยวพี่นี่ถ่ายก่อนที่จะทำสีเดี๋ยวหลังจาก
ได้ค่ะนี่ให้ดูก่อนเลยสี ตอนนี้ไม่สวยเลย
ดูก่อน เอ
นะคะเดี๋ยวดูกัน
อเดี๋ยวหลังก่อนเนาะมีผลงานละครยังไงฝากเพื่อนๆหน่อยเส
ได้ ตอนนี้มีแสบสลับขั้วค่ะ ก็ นี่แหละค่ะเดี๋ยวจะได้เห็นสีสวยๆในเรื่องนี้แล้วกันค่ะออกวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ค่ะ
on air เมื่อไหร่ ค่ะแล้ว on air เมื่อไหร่คะวัน อ่า
นะคะร้านนี้เขาดีจริงๆนะคะดู
กี่โมงกี่โมงครับคุณน้องขาออกเอาในกี่โมง
ก็เดี๋ยวจะดูผ่าน iPad ตอน <laughs> มีหลายอันมากนะคะ
<laughs> iPad ดูทางนี้นะคะอันนี้แจก
ตอนนี้แจกนะคะ
ค่ะ
ตอนกลางคืนค่ะ ตอนหลังข่าวค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ติดตามดูนะสวัสดี
นะคะเดี๋ยวขอยุ่งกับ iPad เยอะๆก่อนนะคะ
<laughs> เอาไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ